อยู่เคียงข้างพี่น้องชาวเกษตรกรไทยมาหลายสิบปีสำหรับบริษัทฟ้าอรุณพืชผลเพื่อไทยจำกัด ผู้นำทางด้านการผลิตปุ๋ยจากโรงงานคุณภาพมาตรฐาน ISO 14001:2015 และ Green Industry ผลิตได้ทั้งปุ๋ยและสารปรับปรุงดิน ธาตุอาหารรอง-เสริม ขายเด่นเน้นกำไร พร้อมทีมที่ปรึกษาและวางแผนการตลาดครบวงจร ล่าสุดกับอีกขั้นของการบริการในการประกาศความร่วมมือกับอีก 2 บริษัทพันธมิตร บริษัท SG Capital จำกัดมหาชน และ NAC Drone by บริษัท Easy 2018 จำกัด ในการยกระดับเกษตรกรไทยด้วยนวัตกรรมใหม่เพื่อสร้างรายได้ลดต้นทุน และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการตอบโจทย์การบริหารบริการให้แก่เกษตรกรยุค 2023
คือจริงๆพวกเราทั้ง3หน่วยงานทั้ง3องค์กรเนี่ยนะคะเรามีความมุ่งหมายไปในทางเดียวกันอยู่แล้วค่ะนะคะเราอยากให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เราก็ เขาเรียกอะไรคะ ความร่วมมือตรงนี้ค่ะนะคะมันก็จะมาร่วมมือกันนะคะแล้วทำให้เกษตรกรเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นทั้งในเรื่องของการเงินนะคะทั้งเรื่องของนวัตกรรมแล้วก็ทั้งเรื่องของสินค้านะคะสามารถตอบโจทย์แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรได้ค่ะ
คือก่อนอื่นต้องขอขอบคุณความร่วมมือในครั้งนี้นะครับระหว่างเราแล้วก็ทางฟ้าอรุณแล้วก็ทาง NAC Drone นะครับเรามองว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับเราก็เลยพร้อมว่าถ้า ลูกค้ารายย่อยของไม่ว่าจะเป็น NAC Drone หรือว่าของ ฟ้าอรุณเนี่ยสามารถที่จะได้ support ทางด้านการเงินในอนาคตเนี่ยเราก็พร้อมที่จะ support เพื่อให้เติบโตไปพร้อมๆกับ พวกเราทั้ง3หน่วยงานนะครับ ณวันนี้ยังเพิ่งเริ่มโครงการครับแต่เราจะต่อยอดกันไปในครึ่งปีหลังครับใช่ครับความร่วมมือค่อนข้างสูงครับ
ปัจจุบันหลักๆก็เป็นเรื่องโดรนนะครับโดรนเนี่ยเพิ่งจะมาประมาณ 5 ปีที่ผ่านมานี่เองในช่วงนี้ก็มีการใช้งานมากขึ้นในพื้นที่เกษตรกรนะครับวันนี้ถือว่าเป็นความร่วมมือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เขาเรียกเป็น springboard ในการที่จะให้ทางเกษตรกรเนี่ยได้มีความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับในลักษณะที่มีทั้งภาคในส่วนของปุ๋ย และก็ในส่วนของการเงินเข้ามาร่วมกัน ในความร่วมมือในครั้งนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับในส่วนของโดรนเองเนี่ยก็ใช้ช่วยเหลือเกษตรกรในหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฉีดพ่นทางการเกษตร การประเมินผลผลิตทางการเกษตรนะครับแล้วก็การใช้เทคโนโลยีในการที่จะไปวิเคราะห์พืชผลต่างๆ ว่าเขาจะมีผลผลิตเท่าไหร่จะออกสู่ตลาดเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็น Data ในการที่จะประเมินในเรื่องของเศรษฐกิจทางการเกษตรได้ด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะที่เปิดร้านปุ๋ยอยู่หรือว่าสตาร์ทอัพนะคะรุ่นใหม่ๆที่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะคะจากฟ้าอรุณนะคะที่ มีส่วนช่วยให้ดินดีขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะจาก SG Capital นะคะก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ NAC Drone นะคะเป็นนวัตกรรมนะคะที่ช่วย ประหยัดเวลานะคะในการทำงานของเกษตรกรนะคะสามารถติดต่อได้นะคะในช่องทางติดต่อของฟ้าอรุณได้ค่ะแล้วก็จะหรือติดต่อโดยตรงจาก SG เลยก็ได้นะคะจาก NAC Drone ก็ได้อีกเช่นกันค่ะค่ะ